เป็นตัวรองท็อปก็แล้วกันเราเรียกกันแบบนี้มันจะได้เข้าใจง่าย รหัสเครื่องเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ด้านล่าง แอล สิบห้า แซด สอง แล้วก็ยางที่เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นตัวนี้จะเป็นยางเกาหลี จอทัชสกรีนมีมาให้ครับพวงมาลัย multifunction ครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ อยากเข้าลัทธิ Honda ครับ แต่ยังไม่มีรถ งั้นเอาในตระกูล แอล สิบห้า ไปก่อน หนึ่ง คันก็แล้วกัน แนะนำรถเข้าใหม่นะครับ HONDA JAZZ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า V Plus รถปี ยี่สิบ มือหนึ่งเนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น ถ้าเกิดปัจจุบันตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ V Plus คันนี้จะเหลือถูกไปประมาณ สองแสน กว่า เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งรถเป็นสีขาวเดิมทั้งคันนะฮะ เป็นตัวรองท็อปก็แล้วกันเราเรียกกันแบบนี้มันจะได้เข้าใจง่าย แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวฮาโลเจนแบบธรรมดา มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเป็นชุด daylight ด้านล่างตรงนี้ คราวนี้เนี่ยมันจะมีหลายอย่างที่ถ้าเกิดยังเป็นมือใหม่หัดเล่น Honda เนี่ยอาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ เครื่องในตระกูลอ่า B Series เนี่ยมันก็มีนะครับ แต่ตรงนั้นเราจะอธิบายยากไปหน่อย ต้องไปดูแบบช่างที่เขาทำเกี่ยว Honda โดยเฉพาะอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นเนี่ยตัวนี้คือเครื่องเดิม รหัสเครื่องเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ด้านล่าง ตัวนี้คือ แอล สิบห้า แซด สอง มันจะมี แอล สิบห้า แซด หนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะเป็น แอล สิบห้า เอ ตัวนี้เนี่ยเครื่องแรงมาก มันจะเป็นตัวใหม่ที่มีตัว iVTEC แล้วก็เกียร์จะเป็น ซี วี ที มันจะมีการพัฒนามาใหม่เรื่อยๆ แต่สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยเอามารีวิวเนี่ยนี่คือโฉมสุดท้าย เขาจะเรียกกันเป็นตัวอักษรย่อว่า จี เค ตรงนี้เนี่ยเราต้องทำในเรื่องของตัวรถก่อนที่จะมีลูกค้ามารับรถมีอะไรบ้าง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับ ระบบไฟระบบเบรกในส่วนของต่างๆ วงจรตัวรถทุกอย่างจัดการให้ใหม่ทั้งหมด เครื่องเดิมๆ ไม่มีไล่ข้าง ไม่มีใส่กล่อง แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วกรองอากาศเบิกใหม่ อะไรอ่ะมันถูกแต่ของแต่งอ่ะมันแพง เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยโครงสร้างคือเดิมทั้งหมดเลย รถไม่มีชนมาแน่นอน ชนหนักชนเบาชนน้อยไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่เคยผ่านการตัดต่อผิดกฎหมายมาด้วย นี่คือจะเป็นในส่วนของ body ด้านหน้า อันว่ามันเป็นรถเก๋งในในในเกรดแบบ B segment ที่น่าใช้นะ คือรถรุ่นนี้เนี่ยตอนนี้คือมันเลิกผลิตไปแล้วถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นที่เรากำลังหามือสองกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องการให้สภาพมันเป็นเหมือนมือหนึ่งมากที่สุด ไม่ว่าจะไมล์เยอะหรือว่าไมล์น้อย แต่หลักๆเลยเนี่ยโครงสร้างตัวรถเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตัวเลขไมล์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลี่ยอีกทีนึงว่ารถใช้เยอะว่าใช้น้อย หรือถ้าเกิดอย่างโครงสร้างเนี่ยสำหรับไมล์ประมาณนี้เราก็ตรวจสอบได้ เครื่องยนต์เราก็มีการเช็ครายละเอียดโดยแบบเบื้องต้นได้ คราวนี้อย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องตัวราคาต้องมาแข่งกันแหละว่ารถสวยจริงไหมสำหรับด้านข้างเนี่ยปรับสภาพเก็บความสวยงามทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว รวมกับการขัดสีเคลือบผิวตัวรถสำหรับตัว V Plus เนี่ยล้อจะเป็นลายนี้ นี่คือล้อของตัวลาย V Plus โฉมตัวสุดท้าย แล้วก็ยางที่เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นตัวนี้จะเป็นยางเกาหลียางคัมโฮอันไม่แน่ใจว่าจะมีคนชอบไหมหรือจะมีคนที่ไม่ชอบ เดี๋ยวสำหรับตัวยางอันนี้คือมันเป็นตัวข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่ามันใส่กับตัวล้ออยู่ตอนนี้ อันก็ต้องบอกตามตรง แล้วก็ ภาษีพรบต่อให้เป็นปีหน้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันตอนนี้อันอยากให้ดูภายในของแจ๊สมันสวยมากนะสำหรับเบาะตัว V พัทเนี่ยจะเป็นตัวเบาะผ้า แล้วก็จะมีเป็นแอร์แบ็กคู่หน้า ส่วนตัวรองท็อปเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราซื้อตัวท็อปไม่ไหวเนี่ยรองท็อปมันจะเป็นการตอบโจทย์ที่ค่อนข้างมากกับคนใช้จอ touch screen มีมาให้ครับพวงมาลัย multifunction ครับแล้วก็แอร์เป็นแบบปรับอัตโนมัติมี Engine Start มาให้ในตัว ส่วนเกียร์ของ Honda เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งชุดที่ทำออกมาดีมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะมันเป็นในตำแหน่งแนวตั้ง ถ้าเกิดจะ shift up shift down ใส่ paddle shift เพิ่มเติมอะไรพวกนี้ง่ายเลย แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราเลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งของเกียร์สปอร์ตหรือว่าตัวเกียร์ S เกียร์มันก็จะต่อให้แบบโดยอัตโนมัติ ซึ่งมันเป็นการต่อแบบ smooth มาก ซอกด้านนงด้านในทุกอย่างเดิมหมด ฟิล์มติดมาแล้ว แล้วก็คิ้วกันศาสตร์มีมาแล้ว ส่วนถ้าเกิดอย่างแจ๊สเนี่ยมันยังเป็นหน้าดิสหลัง drum สำหรับตัวนี้คือจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว คราวนี้เดี๋ยวพามาดูตัวด้านท้าย ทรงรถตอนนี้เราจะเรียกว่าเป็นรถดิบ ซึ่งยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมล้อไม่ได้ใส่โช้คไม่ได้เปลี่ยนสปริงไม่ได้ตัด เพราะนั้นตรงนี้คือเรียกว่าเป็นตัวรถดิบ หรือว่าเป็น original เลย ส่วนด้านท้ายเนี่ยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ มีใส่มาเพิ่มเติมเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุด แล้วก็สำหรับที่เราเห็นจากตัวภายในมันจะมีเป็นตัวจอ touch screen มาให้ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ อันนี้คือกล้องเดิม กล้องเดิมจะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้อาจจะอยู่ในตำแหน่งอื่น แสดงว่าเป็นกล้องติดตั้งมาใหม่ แล้วก็เราเปิดออกมาปุ๊บดูในตำแหน่งของเสาด้านท้าย เม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยตะเข็บต่างๆ คือเดิมหมดเลย สีบางๆนะฮะสนงสนิมไม่มีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการแต้มสีใหม่แน่นอน เก็บสภาพดูแลรักษาให้มันเป็นแบบคำว่า original มากที่สุด สำหรับตัวแจ๊สเนี่ยข้อดีอีกอย่างนะเบาะมันจะพับระนาบเดียวกับตัวพื้นรถเดี๋ยวลองพับฝั่งนี้ให้ดู เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดอย่างในกรณีที่เราไม่พับเบาะมันก็สามารถใส่ได้เยอะ แต่ HONDA Jazz เนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นที่ปะยางฉุกเฉิน มันจะมีเป็นตัวยางอะไหล่สำรองมาให้ คราวนี้เนี่ยอย่างที่สามเนี่ยบอกไปเมื่อสักครู่โครงสร้างหรือเครื่องยนต์เราพูดกันไปแล้ว คราวนี้อย่างที่สามเนี่ยเป็นในเรื่องตัวราคารถรุ่นนี้นะไม่มีอะไรเยอะ แต่อมตะถึงจะเลิกผลิตไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนหา แต่ก็ยังมีคนอยากได้ มีความต้องการในตลาดสูงมาก มือหนึ่งนี่เกือบ เจ็ดแสนพูดแบบนี้ได้เลย แต่ปัจจุบันตอนนี้ปี ยี่สิบ เลื่อนขึ้นมาอีก สี่ ปี ราคามือสองตอนนี้เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องมีการใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วก็สำหรับอย่างตัวรถทดลองขับได้ด้วย โครงสร้างเนี่ยต้องมีการรับประกันให้ เครื่องยนต์เนี่ยต้องมีการตรวจสอบเช็ครายละเอียดได้ แล้วอันให้แบบนี้สำหรับในเดือนพฤศจิกายนวันนี้เป็นวันที่หนึ่งพอดี ฟรีจัดโอน หกพัน บาท ฟรีประกันภัยรถยนต์ หนึ่ง ปีแรก จัดส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้าน ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสำหรับใครสนใจผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันสองร้อย เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้อย่ามัวรอช้า อยากเข้าลัทธิ Honda Jazz ตัวนี้เหมาะสำหรับพี่ๆแน่นอน และเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ